วันนี้ผมจะพาไปดู SUV รถที่ควรแก่การครอบครอง และก็น่าใช้น่าสะสม เครื่องยนต์ดีเซล เข้าใหม่ยังไม่ได้เก็บงานเลยนะ แต่อยากให้เพื่อนเห็นว่าใครที่ต้องการรถรุ่นนี้ถือว่าเป็น rare item เก็บได้เลย เดี๋ยวไปดูกันครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดียามบ่ายวันนี้ผมมีรถที่เข้าใหม่ ต้องบอกว่า ยังไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้ซ่อมอะไรเลยนะครับ มาตามสภาพเลยสดๆซิงๆเลย แต่อยากให้เพื่อนๆได้เห็นได้ดูก่อนนะครับ ต้องบอกว่ารถคันนี้นะเป็นรถที่น่าใช้มาก และก็น่าเก็บน่าสะสมมาก เหมือนที่แจ้งไปแล้วว่าเป็น rare item ไปแล้ว คันนี้เครื่องยนต์ดีเซล CM40 163 แรงม้า ต้องบอกว่ารุ่นนี้ข้างๆผมนะฮะเป็นรถที่ณวันนี้ต้องบอกว่าหายากมากๆนะครับ เพราะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล ถ้าเบนซินนี่หาไม่ยากหรอก แต่ถ้าดีเซลนี่ผมมองว่า หาไม่ค่อยมีแล้วนะครับ แล้วก็แรงบิดอยู่ที่ 3,500 นิวตันเมตรนะครับที่ 2,000 รอบ 2,000 รอบนี้ก็บอกว่าถ้าแรงบิดสูงสุดเขาที่ 2,000 รอบ แสดงว่าอัตราเร่งหรือ torque ในตีนต้นนี้เขาจะดีมาก 165 แรงม้าสำหรับเครื่องยนต์ 3,200 ซีซีนะครับ 165 แรงม้า บล็อกนี้ต้องเป็นเครื่องใหญ่ที่สุดที่อยู่ในตัวไตรตันหรือว่า ปาเจโร่แล้วนะครับดีเซลเทอร์โบนะครับต้องบอกว่ารุ่นนี้น่าใช้มาก คันนี้แต่งอะไรมาบ้างนะครับ อันนี้เป็นรถของ พี่คนรู้จักกันนะครับ แกก็ลากรถนะครับ มาเปลี่ยนเอาคันนี้เป็น Hummer H3 ไปเมื่อวานนี่เองนะครับกำลังจะเก็บงานนะครับ แต่ผมอยากจะให้เพื่อนๆได้ดูก่อนว่าก่อนจะเก็บงานสภาพเป็นมาอย่างไรนะครับ คันนี้ใส่กันชนหน้ามานะครับ ก็ถือว่า ของ MCC นะครับของ MCC ก็ถือว่าเป็นกันชนที่แข็งแรงนะครับ น้ำหนักก็เพิ่มมาอีกนิดนึงนะครับ คันนี้นะครับผมจะไปเปลี่ยนสปริงเป็น Iron Man โช้คเป็น Iron Man นะครับ เปลี่ยนยางใหม่ด้วยนะฮะ ตอนนี้ทุกอย่างก็สมบูรณ์นะ แต่ผมอยากจะอัปเกรดและให้ดูสูงให้ดู สูงขึ้นอีกสัก 2 นิ้วนะครับ ไฟหน้าที่มาเนี่ยก็สภาพก็จะเป็นดูหมองหน่อย แต่อย่างนี้ขัดได้นะครับ เพราะเป็นผิวข้างนอกเฉยๆนะครับ เพราะรถของพี่สินเขาก็จอดนะครับ ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ใช้กันนะครับ ก็มีรถทำงานหลายคัน รถคันนี้ก็เป็นรถที่เก็บสะสมในคอลเลกชันนะครับ แต่งกันชนหน้ามานะครับ ใส่ snorkel นะครับปาเจโร่มาก็สวยดูดีนะครับ ล้อตัวนี้น่าจะเป็นล้อของ ปาเจโร่สปอร์ตนะครับ ตัว VG Turbo นะครับ ตัวนี้ ยางเบอร์ขอบเท่าไหร่เนี่ย ไหนล่ะโยโกฮาม่า โยโกฮาม่าอ๋อนี่ตัวหนังสือเล็กๆเอง26565ขอบ17ใช่ขอบ17ก็อยู่ในปาเจโร่สปอร์ตเครื่อง VG Turbo นะครับใส่ snorkel มาใส่ rack หลังคาของ ARB มานะครับก็ถือว่าแต่งมาในระดับหนึ่งนะครับเบาะภายในเป็นเบาะไฟฟ้านะครับน้องออยพามาดู เปิดฝากระโปรงหน้านะครับเบาะภายในเป็นเบาะไฟฟ้านะครับปรับสูงต่ำได้หลายทิศทางนะครับ เบาะด้านหลังนะครับก็หุ้มหนังนะครับสีครีมนะครับคันนี้ก็ถือว่าภายในก็เรียบร้อยดูดีไม่ต้องเก็บอะไรนะครับแต่ว่าสิ่งหลักๆที่จะต้องทำก็คือว่าการทำช่วงล่างนะครับการปรับแต่งช่วงล่างให้สูงขึ้นนะครับและใส่ยาง BF Goodrich นะครับที่จะใส่เข้าไปนะครับแต่ว่าถ้าท่านใดอยากได้ standard อย่างนี้ก็มาคุยกันนะครับ มาดูข้างหลังกันนิดนึงนะครับผมชอบพื้นที่ด้านหลังของปาเจโร่นะครับ ข้าจะเรียกว่าปาเจโร่นักกล้ามนะครับเพราะตัวเขาใหญ่นะครับเป็น muscle นะข้างๆเห็นว่าโป่งล้อนี่เห็นใหญ่ชัดเจนเลยผมชอบด้านหลังตรงนี้ครับ ผมชอบตรงนี้ ผมชอบเบาะของปาเจโร่ตรงนี้นะครับวางอย่างนี้ นั่นโอเคถูกต้องจริงๆด้วย นะครับ ผมชอบเบาะด้านหลังเขาเพราะเบาะด้านหลังเขาวางแล้ว หลบเข้าไปข้างล่างได้เลยนะครับนี่คือเป็นรถ7ที่นั่งที่สามารถพับข้างหลังให้เรียบลงได้นะครับนี่คือ พื้นที่ใช้สอยก็จะมากขึ้นนะครับโอเคผมเอาไว้อย่างนี้ก่อนแล้วกันเพราะถือว่า ไอเนี้ยเป็นพื้นที่อีกแถวหนึ่งที่นั่งจาก5ที่นั่งเป็น7ที่นั่งได้ body โดยรวมก็ถือว่าสวยสีสันตะเข็บนี่ต้องบอกว่าเดิมๆเลยนะ ครับตะเข็บเดิมสีเดิมจากโรงงานเพราะฉะนั้นคันนี้ต้องบอกว่าสภาพเจ้าของเก่ารักษามาเป็นอย่างดีเลยนะฮะตัวนี้เป็นบานพับนะฮะ เป็นบานพับต้องพับ โอเค นี่คือด้านหลังยางก็ถือว่าใช้ได้นะครับ บันไดข้างตกแต่งมาให้พามาดูที่ห้องเครื่องยนต์ดีกว่านะครับ จุดนี้เลยนะครับเป็นจุดไฮไลท์ที่บอกว่ารถคันนี้ที่ควรจะต้องเก็บสะสมเพราะว่า เป็นเครื่องยนต์ 3,200 ซีซีนะฮะ ดีเซล DI Turbo นะครับ เป็นเทอร์โบแล้วสำหรับตัวนี้นะครับอัตราเร่งก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับรถคันนี้ห้องเครื่องนะครับฝากระโปรงทุกอย่างตะเข็บทุกอย่าง เดิมๆหมดเลยนะครับมียาง2ชิ้นนี้นะฮะเดี๋ยวผมต้องสั่งศูนย์มาให้นะครับที่ มีกิ๊บอยู่นะครับแต่ไม่มียางแผ่นกันความร้อนฝากระโปรงยังเป็นเหมือนเดิมเหล็กรัดแบตเตอรี่ไม่มีนะฮะเดี๋ยวจะสั่งเหล็กรัดแบตเตอรี่แล้วก็ตัวยาง ใต้ฝากระโปรงมาให้นอกนั้นทุกอย่างถือว่าสวยงามลงตัวเดิมๆนะครับห้องเครื่องยนต์เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องยนต์มีอีกท่ออากาศนะท่อนนี้น่าจะหายไปนะครับ ท่ออากาศท่อนนี้นะครับ ดูขัดตาไม่รู้เดี๋ยวไปดูอีกทีว่าตัวนี้มันขาดเลยรถคันนี้เพิ่งเข้ามานะครับต้องเรียนว่ารถยังไม่ได้เก็บงานเลยนะครับแต่ว่าอยากจะให้เพื่อนๆนะครับได้เห็นได้ดูนะครับ อยากจะให้เห็นให้ดูว่ารถสภาพก่อนที่จะเก็บงานเป็นยังไงนะครับสตาร์ทเครื่องมันเร่งนิดนึงนะเดี๋ยวต้องเข้าไปให้ช่างดูว่าเอ๊ะทำไมถึงมันเร่งนะฮะอาจจะเป็นที่ระบบ เขาเรียกอะไรระบบเดินเบานะครับ ระบบเดินเบาว่าเอ๊ะเครื่องมันเร่งเหมือนตอนเครื่องเย็นอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าไม่ใช่ปัญหา เราจัดการให้เก็บงานให้ได้หมดนะฮะให้พร้อมใช้เลยนะครับคันนี้เครื่องยนต์ดีเซลเครื่องเงียบเครื่องดีระบบขับเคลื่อนใช้ได้สมบูรณ์ยางก็ดีนะครับแต่ว่าผมจะอัปเกรดโดยการใส่ชุดยก 2 นิ้วใส่ยาง BF Goodrich นะครับเปลี่ยนสปริงใหม่โช้คใหม่ของ Iron Man ตัวนี้ก็ขับดีนะครับผมไปทดสอบขับไปแล้วใช้ได้เลยทีเดียวแต่อยากจะให้ช่วงล่างให้ firm นะครับให้กระชับมากกว่านี้และที่สำคัญคืออยากให้สูงกว่านี้ด้วยสไตล์ที่เขาเป็นรถที่มีกันชนหน้ารถที่มี rack หลังคานะครับเพราะฉะนั้นเองให้ออกสไตล์ลุยๆนิดนึงนะครับก็เลยปรับปรุงนิดหน่อยแต่ถ้าเพื่อนๆนะครับอยากได้สไตล์ standard เอาขับแบบนี้ก็ได้ในราคาที่ save ลงมาก็ทำได้เช่นกันนะครับคันนี้ถ้าสนใจนะครับ ราคานะครับ ผมวางอยู่ที่ 699,000 บาทนี่คือเก็บงานยกสูงเก็บงานทุกอย่างให้สมบูรณ์เลยแต่ถ้าไม่ต้องการยกสูงไม่ต้องการเปลี่ยนยาง BF Goodrich ก็น่าจะลดลงหลายหมื่นบาทนะครับเพราะอย่างโช้คอย่างสปริงอย่างยางนี่ก็หลายตังค์เลยทีเดียวนะครับแต่ส่วนอื่นพวกของเหลวสายพานได้ไหมหรือทุกๆอย่างนะครับตัวนี้ CM40 รู้สึกจะเป็นโซ่นะฮะโซ่ราวลิ้นนะครับลืมบอกไปว่าเลขไมล์นะครับฟังเสียงเครื่องไปแล้วนะฮะเพื่อนๆจะได้เห็นเลขไมล์นะครับ แล้วก็มีเสียงดังแอ๊กๆนิดนึงนะฮะเสียงปั๊ม ABS นะครับ พี่สินบอกว่าตอนแรกๆไม่ดังช่วงหลังดังนะฮะแต่ว่าไม่ใช่ปัญหาครับเดี๋ยวเราจัดการให้นะครับเลขไมล์อยู่ที่ 286,000 280,000 กิโลนะครับเลขไมล์รถปี 2002 นะครับ 2002 ก็กี่ปีอะ18 ปีนะครับ18 ปีไมล์ 208,000 ก็ถือว่าไม่เยอะนะครับถ้า 20,000 กิโล 18 ปีก็ 360,000 แต่นี่ไมล์ 280,000 กิโลตกปีละหมื่นกว่ากิโลเท่านั้นเองรถเดิมๆแห้งๆก่อนจะมาทำนะครับทำเสร็จแล้วขายอยู่ที่ 699,000 บาทนะครับถ้ายังไม่ทำนะครับต้องการอย่างนี้ราคาลดลงมาได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านใดสนใจรถที่เป็น rare item รถที่สามารถเก็บสะสมเพราะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับราคาคงไม่ถอยไม่ร่วงไปกว่านี้แล้วนะครับ 600,000 กว่าบาทกับรถใหม่ผมมองว่าคันนี้ safe และคุ้มค่านะครับประหยัดไปกว่าจากรถใหม่นี่หลายเท่าตัวนักนะครับถ้าท่านใดสนใจนะครับโทรสอบถามนะครับหรือมาทดลองขับได้ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีได้เลยนะหรือเบอร์โทรทีมงานนะครับเบอร์ผู้จัดการต่อนะฮะแล้วก็ LINE ID รวมไปถึงผู้จัดการศักดานะครับอยู่ข้างล่างนะฮะโทรติดต่อมาได้เลยนะครับสอบถามข้อมูลนะครับส่งรายละเอียดเพิ่มเติมให้ดูได้นะครับถ้าสนใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับติดตามนะครับมงคลคาร์เซ็นเตอร์มีรถเข้าใหม่ทุกวันจะส่งให้เพื่อนๆได้ชมครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ